ลำดับการสอบยังไงลูกผ่านแล้วก็ตอนนี้ไปต่อที่ไหนลูกเราอายุเท่าไหร่ครับเดี๋ยวแนะนำเพื่อนๆสอบได้เลยเหรอ
อายุสิบหก
คนพบกับครูพี่ไปอีกแล้วนะครับกับ krupipe channel เนาะทุกคนพี่ไปจะบอกว่าตอนนี้มันกำลังจะเปิดเทอมนะครับหลังจากหยุดยาวปีใหม่มาแล้วเนี่ยพี่ก็จะอัปอัปเดตให้พวกเรารู้นะว่าตอนนี้นะครับไม่ต้องเสียเวลาเรียนจนถึงม หก แล้วเมื่อเราอายุสิบหกเนี่ยทปอเนี่ยได้ประกาศอย่างเป็นทางการเลยน้องตั้งแต่กลางปีที่แล้วก็คือปีหกสี่เนาะว่าเฮ้ยเราสามารถเข้าจุฬาได้ธรรมศาสตร์เกษตรมหิดล ศิลปากรมสวหรือว่าลาดกระบังได้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับพี่จะบอกว่าเดี๋ยวพี่จะมาเปิดโผแบบมหาวิทยาลัยที่แบบว่า น้องๆแบบว่าใฝ่ฝันกันเนาะโอเคคราวนี้นะครับ step แรกก่อนเลยนะน้องต้องรู้จัก เกณฑ์การคัดเลือกเนาะใครที่จบ GED แล้วต้องเข้าไปเทียบวุฒินะครับกับ เว็บไซต์ของจุฬาเดี๋ยวพี่จะทิ้งเอาไว้ให้ข้างล่างเนาะโอเคไหมอ่า เอ ที ซี ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นั่นเองนะครับต่อไปเราก็จะไปเปิดโผกันเลยนะครับว่าเกณฑ์แต่ละที่เนี่ยเขาเปิดช่องว่างอะไรให้กับเราในการเตรียมตัวบ้างนะครับอันแรกเลยจุฬาลงกรณ์ของเรานั่นเองนะครับมหาวิทยาลัยของพี่ไปนั่นเองเนาะเกณฑ์ขั้นต่ำวิชาละหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับอ่า ก็จะมีอ่าคะแนนรวมเนี่ยนะครับหกร้อยหกสิบแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยนะครับอ่าปัจจุบันเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเกณฑ์เนาะ ทีนี้นะครับก็จะมีบางคณะเช่นวิทยาศาสตร์เคมีประยุกต์นะครับหรือว่า บี แซก เนี่ยกำหนดคะแนนขั้นต่ำของวิชา Science ไว้ที่หนึ่งร้อยหกสิบคะแนนนะครับส่วนธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับมีคณะที่เป็นอินเตอร์หลายคณะมากนะครับก็คือคะแนนขั้นต่ำเนี่ยจะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคะแนนนะครับแล้วก็จะมีบางวิชานะครับหรือบางคณะเนี่ยที่กำหนดไว้ว่าศิลปศาสตร์หรือว่า เบค เนี่ยต้องมีหนึ่งร้อยหกสิบห้าคะแนนรวมหกร้อยหกสิบนะครับแล้วก็ อเมริกันศึกษาหรือ แบส เนี่ยต้องมีขั้นต่ำหนึ่งร้อยหกสิบห้าเหมือนกันนะครับแล้วก็ต่อไปก็เทปนะครับหรือเทปเป้วิทยาศาสตร์นะครับ เป็นคณะวิศวะเนี่ยจะต้องมี math นะครับขั้นต่ำหนึ่งร้อยหกสิบนะครับและ Science หนึ่งร้อยหกสิบนั่นเองนะครับส่วน สื่อสารมวลชนนะครับหรือ บี เจ เอ็ม เนี่ยมีคะแนนขั้นต่ำหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับรายวิชาเลยเนาะเกณฑ์โหดเหมือนเดิมนะครับส่วนมหิดลก็ตั้งแต่ใครที่จบตั้งแต่หนึ่งเมษายนหกสี่มาเนี่ยใช้เกณฑ์เดียวกันหมดเลยคือจะใช้เกณฑ์ คะแนนขั้นต่ำ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นั่นแปลว่าเออน้องอาจจะมีวิชาหนึ่งได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็ได้แต่ overall หรือผลรวมเนี่ยต้องได้ หกร้อยหกสิบ นะครับ ส่วนมเกษตรเนี่ย ก็คือฟรีเลย น้องได้แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ ต่อวิชาเนี่ยน้องก็สามารถที่จะเข้าเรียนได้ แต่ว่าจะมีบางคณะอยู่นะครับ ที่มีเกณฑ์ขั้นต่ำ หกร้อยหกสิบ เช่น วิทยาศาสตร์ เคมี วิทยาศาสตร์ชีวภาพ เทคโนโลยีนะครับ แล้วก็วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีโพลิเมอร์นะครับ นานาชาติ ส่วนลาดกระบังอินเตอร์เนี่ยนะครับ เข้าได้เลยนะ น้องได้คะแนนขั้นต่ำแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ อีกที่หนึ่งนะที่สุดท้ายแล้วที่ไปจะเน้นนะครับ ก็คือมศวนะครับ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒอันนี้ก็ไม่กำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำเหมือนกันสำหรับในอินเตอร์เนาะ ส่วนภาควิชาที่เป็นหลักสูตรธรรมดาหรือหลักสูตรไทยเนี่ยน้องถามพี่ไปเยอะมากว่าเข้าได้ไหมคำตอบคือเข้าได้นะครับ เพราะเราจะอ้างอิงจากทปอนะครับ ซึ่งประกาศของทปอเนี่ยนะครับก็จะมีประกาศเกณฑ์คะแนนไว้แบบปังมากในเว็บ tcas หกห้า นะว่าเกณฑ์การเทียบวุฒิ GED ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยใครก็ตามที่จบนะครับก่อนเดือนพฤษภาปี หกสิบ นะครับคะแนนรวมตอนนั้นมันยังเป็นหลักพันอยู่เนาะจะต้องมากกว่า สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็คะแนนรายวิชาเนี่ยมากกว่า สี่ร้อยสิบ แต่ใครที่จบตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาหกสิบ นะครับไม่กำหนดคะแนนรวมและรายวิชาขั้นต่ำแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คะแนนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเกณฑ์นี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องกดเข้าไปอ่านนะครับในแต่ละมหาวิทยาลัยและแต่ละคณะเนี่ยน้องก็ดูเลยว่ามันมีอ้างอิงทปอหรือเปล่า ถ้าเกิดอ้างอิงทปอใช้เกณฑ์ทปอเนี่ยน้องก็ confirm ได้เลย แต่อยากชัวร์นะพี่ไปแนะนำโทรสายตรง เพราะตอนนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่แต่ละที่เนี่ยคอยที่จะตอบน้องแล้วก็หาคำตอบให้น้องแบบจริง ๆ เพราะว่ามีมหาวิทยาลัยอีกเยอะมากทั้งในไทยและต่างประเทศนะครับที่รับวุฒิ จี อี ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บอกเลยว่าโควิดจะมงสองมงสามมงสี่น้องไม่ต้องกลัว ลุย